นี่ครับ ออกมาแล้วสามสี่ตัวพี่น้อง เตรียมแล้วเข้าขวด ไปแล้ว ไปครับพี่น้อง ตกปลาริม ตัวหนึ่งครับ ปึ๊บ เรียบร้อย ไปเรียบร้อยครับ นี่ครับหลายตัวเติบแล้วครับ เข้าขวดเรียบร้อย แต่ว่าอย่าออกเด้อ ไปนี่เบิด บอครับ เทใส่ถุงผ้าเขียวแล้วครับ ที่กัดกันตายพี่น้อง บอครับพี่น้อง บอ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สู่คนครับเขยเมืองย่าหาอยู่หากินครับพี่น้อง สำหรับค่ำคืนนี้ครับ พาพี่พาน้องมาหาเลาะเบิ่งเขียดครับพี่น้องหาส่องเขียดครับ นี่ครับแนวตบเขียด นี่ครับเอาขวดเทศครับพี่น้อง เทศเป็นสุบกันครับ เดี๋ยวมาตบครับฝนตกครับพี่น้องหัวก็หยุดครับ ลองมาหาเบิ่งเขียดครับ เดี๋ยวเบิ่งเขียดกันครับสิมีว่าจักตัวบ่ครับ นี่ครับพี่น้องเห็นแล้วครับนี่ตัวหนึ่ง นั่งเขานี่ครับ ปึ๊บเรียบร้อย กระโดดดงๆ เข้าไปเรียบร้อยหนึ่งแต้มครับ อย่าว่าออกอีกเด้อ นี่ครับ เข้าขวดเรียบร้อย หนึ่งตัวหนึ่งแต้มมาแล้วครับ ไปส่องไปเรื่อยๆครับพี่น้อง นี่ตัวหนึ่งครับพี่น้องเห็นบ่ครับนี่ อยู่ไฟนี่ครับ นี่ครับ มันมืดเนาะครับ ไปแล้วไปแล้ว อุ้ย พลาดไปแล้วครับว่าเขาขวด ตัวที่สองพลาดครับพี่น้อง ตัวหนึ่งอยู่ไฟพี่น้อง ปึ๊บ เขาเรียบร้อย ตัวที่สองครับมาแล้วครับ เขาไปอยู่ในขวดเรียบร้อย สองตัวครับ ไปเบิ่งกันต่อครับ อีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง ตัวที่สาม ครับ โดดดองดองอยู่ในขวดแล้ว นี่ครับ สองตัวไว้ในถุงผ้าเขียวแล้วครับมันออกได้ครับ ออกจากขวดได้ ตัวนึงครับ ปึ๊บอู้บ่ถือ ไปแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ปึ๊บ เรียบร้อย นี่ครับ ตัวที่สาม สองตัวหนึ่งกระโดดออกไปได้ อู้แหงหายากอยู่ครับ ยังออกมากระโดดออกไป เห็นลุ้นกันไปเรื่อยๆพี่น้อง สิได้พอสิบยี่สิบตัวบ่มันนี่ อีกตัวนึงครับ ปึ๊บเรียบร้อย เขาไปอยู่ในหันไหลอย่าออกมาอีกตัวนึงครับ อู้ไปแล้ว อู้คือไวเถอะวะ ไวโหดครับ นี่ตัวนึงพี่น้อง ปึ๊บ อู้ สามตัวไปอยู่ในขวบ ขวดแล้วครับ สามตัว ไปเรื่อยๆพี่น้อง นี่ตัวนึงพี่น้อง ปึ๊บ เรียบร้อย อ่าไต่น้ำทางคอนกรีตเลยครับ จังยังไงหาไง ทางลงไปทงนะครับทงน้ำน้านะครับ จอดรถไว้ย่างหาพี่น้อง ขี่รถหาหาบ่เห็นครับ ไปเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้อง อีกตัวนึงพี่น้อง ปั๊บปั๊บเขาบ่ อาจจะเข้าอยู่ครับ เข้าอยู่ครับ เอ้า ตัวนึงเห็นอยู่นี่ ไปใส่ล่ะ อันตัวนึงครับพี่น้อง ปึ๊บ เรียบร้อย มาเรื่อยๆครับ ตัวนึงครับพี่น้อง อู้ไปซ้ำ อู้ไว้เถอะวะครับ อู้ อหย่างวะ มีแต่ไว้ไว้ครับพี่น้อง นี่ตัวนึงนี่ตัวนึง อู้กระโดดไปอีกแล้ว อู้ไว้โผดครับ เนี่ย ไปอีกแล้ว อู้ไว้เกินพี่น้อง มีแต่ตัวเร็วๆครับกระโดดเข้าป่ามืด ย่างกลับไปเอารถ ที่ ส่องไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ย่างมาไกลเลยครับ เฮ้ย เห็นเขียดหลายอยู่ครับแต่ว่าหันไว้ครับ จีคุบปั๊บกระโดดเข้าป่ามืด อย่างไวเลยครับ อนุญาตเทใส่ถุงผ้าเขียวเลยพี่น้อง เดี๋ยวจะออกหมดก่อนครับ เดี๋ยวสิบ่ได้ ออกได้ครับ เอ๊ะนั่นไปอีกแล้ว โอ้ นี่ครับ ทีเลยครับ ถอดไม้ออก สั้นๆลง ออกไปใส่ ไปอยู่ในถุง นี่ครับ นี่ครับตัวนึงพี่น้อง วับ เรียบร้อยครับ นี่ครับ จบมาแล้วสามสี่ตัวพี่น้อง เรียบร้อยเข้าขวด ไปเรื่อยๆครับ ตัวนึงพี่น้อง ว่า ปึ๊บ เรียบร้อยครับ ไปอีกหนึ่งตัว ไปอีกครับ ในปลาหยานบ่ครับ อู้ไปแล้ว ไว้ครับพี่น้อง เขาปลารีบ ตัวหนึ่งครับ ปึ๊บ เรียบร้อย ออกไปเรียบร้อยครับ นี่ครับหลายตัวเติบแล้วครับนี่ เขาขวดเรียบร้อย แต่ว่าอย่าออกเด้อ นะครับ ขี่รถหาไปเรื่อยๆพี่น้อง อีกตัวหนึ่งพี่น้อง ปึ๊บ เรียบร้อย เข้าขวด อีกตัวหนึ่งข้างหน้าครับ นะครับ ตัวไฟเลยครับ โอ้ไปแล้วครับ ไว้หมดครับตัวนี้ ตัวนึงพี่น้อง ได้ว่าตัวนี้เกะกะ อู้บ่เขา โอ้ย เสียงอยู่กับรถนี่ครับพี่น้อง อีกตัวหนึ่ง ข้างหน้านะครับ เรียบร้อยครับตัวนี้บ่พลาด มาอีกแต้มอีกตัวครับ สะสมไปเรื่อยครับพี่น้อง ถ้ามันบอกอย่าขวด อีกตัวหนึ่ง เรียบร้อยครับพี่น้อง มาอีกแล้ว มาหลายเตียงหลายตัวแล้วครับ ไปลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ ตัวหนึ่งครับปลาหยาครับพี่น้อง ปึ๊บเรียบร้อย มาเรื่อยๆ นะครับ ต่อครับ เฮ้ย ไปแล้ว กระโดดไปซ้ำครับอีกตัวหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ อีกตัวหนึ่งพี่น้อง ตัวใหญ่เลยครับตัวนี้ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ เรื่อยๆกำลังหมานครับ อีกตัวหนึ่งพี่น้อง ปลาหยาครับปึ๊บ เรียบร้อย เฮ้ยคือออกได้วะ อู้ออกไปเลยครับพี่น้องออกปลาหุ่น โอ้ผาดไปแล้ว ตัวหนึ่งครับ ปึ๊บ เรียบร้อย ตัวหนึ่งไปตัวหนึ่งมาแทน นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง ปลายใหม่ครับ วับ ขาวๆนะครับพี่น้อง ปึ๊บ เรียบร้อย โอ้เริ่มหลายตัวแล้วครับ เห็นว่า เขียดด้วยครับในขวด มาเรื่อยๆครับ นี่ครับพี่น้องในปลา ปึ๊บ กระโดดเรียบร้อยครับ ของขวด ตัวนึงพี่น้อง ปึ๊บ เรียบร้อยครับ เอาขวดเรียบร้อย นั่งปอหมอยครับพี่น้องนั่น ไปนะครับ ขาวๆเนี่ย ปึ๊บ เรียบร้อยครับ อีกตัวหนึ่งพี่น้อง นี่ครับ ปึ๊บ อยู่ใกล้กันเรียบร้อย โอ้โห เหยียบเครื่องขวดเลยครับพี่น้อง ได้เขียดโม่ครับ ไปลุ้นกันต่อพี่น้อง อีกตัวหนึ่งครับ ปึ๊บ เรียบร้อย คู่นี้ตัวหนึ่งใกล้ๆกัน ปึ๊บ ออกไปเรียบร้อย นี่ครับ เขียดล้วนๆ พอได้ออมอยู่เด้ครับ ครับพี่น้องสุดทางเลยครับ นี่ครับเขียดเขา เทใส่ถุงผ้าเขียวด้วยครับ เดี๋ยวที่ทับกันตายพี่น้อง ต้องเทใส่ถุงผ้าเขียวไว้ครับ นี่ครับ ปากสูบลงในถุงผ้า สั่นๆลงก็ได้ครับเดี๋ยวมันก็ลงเอง ตายซะล่ะ พอได้อยู่ครับพี่น้อง นี่ครับพอได้ออมอยู่ครับพี่น้อง เขียดโม่ครับ ครับผมสำหรับหาเขียดมื้อนี้ครับ ฝากไว้ในเด้อพี่น้องกับช่องเขยเมืองย่าหาอยู่หากินครับ คลิปหาเขียดครับมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานเด้อครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ช่องเขยเมืองย่าหาอยู่หากินครับพี่น้อง หาไต่เขียดครับนี่ครับ พอได้ออมครับพี่น้อง ฝากติดตามคลิปต่อไปครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ